สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาฝาก ไอ จี นะคะ ซึ่ง เอ่อเรานะคะก็จะมีกิจกรรมแจกตอน ห้าร้อย ฟอนต์เหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะลงรูปแจกให้นะคะ ก็คือตอนนี้มีกิจกรรมใน ไอ จี ด้วยนะคะ ก็ฝากไปเล่นด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เวลา บ่ายสามนะคะ บ่ายสามโมงเย็นนะคะ ก็จะเฉลยกิจกรรมเลยเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆมากดติดตาม ไอ จี กันด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น ไอ จี ของเรานะคะ นี่ใครเข้ามาก็จะแบบเออเจอหน้าต่างๆแบบนี้เลยนะ คือแบบสามารถกดไลค์กดติดตามอะไรได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าแบบ เออ มันมีการแจ้งเตือนการไลฟ์สดก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็นี่นะคะ จะเป็นเอ่อ ไอ จี ของเรานั่นเองนะคะ นี่นะคะก็จะมีเป็นรูปแบบนี้ใครเข้ามานะคะ ก็ฝากกดไลค์แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็ ประมาณนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีกิจกรรมแจกชีสเค้กของเอ่อ เจดีมอยู่นะคะ เป็นของใหม่มือหนึ่ง ไม่มีตำหนินะคะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ไปเลยค่ะ ก็ นี่นะคะชื่อ ไอ จี นะคะ ก็เหมือนชื่อช่อง YouTube เลยนะคะ ก็เพื่อนๆนะคะ ก็จะเจอหน้านี้นะ เห็นไหมก็จะ พิมพ์ไปเลยนะคะ จริงๆของเรามันก็แบบแอนได้ ก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ไปเลยนะคะ ก็มันก็จะขึ้นแบบนี้ของเราไปเลยเนาะ ก็ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากดูสตอรี่ของเราด้วยนะ นี่นะคะ ก็จะมีการโหวตการอะไรอะไรพวกนี้นะ อันนี้นะคะ เวลาใครดูไลฟ์เราหรือว่าแบบเยี่ยมโปรไฟล์นะคะ ก็ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า คนนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ คือแบบนี้ก็จะมีแบบประกาศผลต่างๆ แล้วก็ร้านเรานะคะ รับ wallet แล้วนะคะ โอเคค่ะ ใครที่กดติดตามแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ฝากกดติดตามกันไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย